เดียว โดนสันหลัง ซัดเลยโดน มีตัวใหญ่ด้วย เอา ต้องมีถือสักตัวแล้ววะ ต้องมีถือสักตัวแล้ววะมึง โอ้ย หนักปลาดูผลงานกัน ปลานิลสิบสองตัวชะโดตัวหนึ่ง ยิงโดนปลาชะโดใหญ่นะครับ วิ่งเข้าต่อ ตรงเนี้ย ได้อยู่นะสามโล โอ้โห ติดอะไรเนี่ย ทั้งขายทั้งต่อโอ้ย โอ้ย ไข่เปียกแน่นอนไข่เปียก โอ้โหไข่ ติดขายอื้อ ได้อยู่สามโล ขายไปน้อง โอ้โหโดนหลังพอดี ครับ ไหนขาด ยังไม่โดน นิดเดียว โดนสันหลัง มาดู เนาะ แจ๋ว โด สามโลได้พี่น้อง ได้อยู่สามโล ลูกดอกหน้ากลางนะครับ ข้อเจ็ดเซน ยาวสี่เซน สามจุดเจ็ด ดอกนี้นี่ หมานหมานทั้งปลากายทั้งชะโดหมานมากดอกนี้ ดอกเดียวนี่เอาอยู่หลายตัวแล้ว ฝากไว้ด้วยครับลูกดอกหน้ากลาง เฮ้ยปลานิลลอยโอ้ ปลานิลปลานิลปลานิล โอ้ปลานิลลอยเต็มเลย โอ้ปลานิลเพียบเลย โอ้ยางสองเส้นเลย ยางสองเส้นเลย โอเค ใช้ดีเลยประเด็น โดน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 ประเด็นใช้ดีเลย ยางสองเส้น ทิ้งไว้ก่อน ประเด็นลอยเพียบเลยอ่ะ ไซส์ดีเลยครับปลานิลปลานิลไซส์ดีเลยอ่ะ ไม่เล็กนะ ไซส์ฝ่ามือได้ ดูดิลอยเต็มเลยอ่ะปลานิลอ่ะ ลอยเพียบเลยอ่ะปลานิลโอ้โห ไม่เล็กนะครับปลานิล ดูดิ ไซส์ใหญ่เลยปลานิลอ่ะ ไม่เล็กเว้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาไหมเอาไหม เห็นหลายตัวครับมีหลายตัว โอ้โหปลานิลอย่างเยอะ มาเจอหมายเด็ด ไปหมดแล้ว เมื่อกี้ลอยเป็นฝูงเลย ปลานิลไซส์ดีเลยตัวใหญ่ด้วยปลานิล ยางสองเส้น สองเส้นนี่แหละเอ้า โอ้โหเพียบเลยปลานิล คัดไซส์เอา มันมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะ เลือกเอา นู่นไกลๆนู่นไซส์ดี อยู่ไกลอยู่ ลงแล้ว เห็นลางๆ เห็นลางๆลงแล้ว ใจเย็นใจเย็น <laughs> ปลานิลเยอะ นี่ตัวนี้ตัวตัวใกล้ๆนี่ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเปล่า ซัดเลยแล้วกัน ซัดเลยโดน ซัด เลย โดน ยางสองเส้นนี่แหละครับ ใช้ยางสองเส้นยิงนี่แหละ โอ้โหแตกคู่เลยอ่ะ อือปลานิลเยอะว่ะ โอ้โหไม้นี่โคตรเยอะปลานิลอ่ะ โอ้โห แต่เป็นปลานิลล่องนะครับพี่น้อง เป็นปลานิลล่อง ไม่รู้ไซส์พอได้อยู่ตัวนี้ ได้อยู่สี่ห้านิ้ว มีหลายตัวนะ คัดไซส์เอา โอ้โหเยอะ ลงมาก็เจอเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไซส์ดีนี่ ปลานิลไซส์ดี ไซส์ดีอยู่ เข้าถุงไป ล่องมันล่อง โอ้โหเมื่อกี้ตัวใหญ่ออกจากผักไปเมื่อกี้นี่ ไซส์ดีเลย มันล่องไปไหนแล้วไม่รู้ ยางสองเส้นยิงชะโดมานะใช้ยางสามเส้นเอาออกไปเส้นหนึ่งเหลือสองเส้น โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ไซส์ดีเลยอยู่นู่นอยู่นู่น แต่มองเห็นยากว่ะ สองเส้นนี่แหละ นู่นนู่นนู่น โดนไหมน่ะ น่าจะโดนนะ โดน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  โดนโดนโดน วิ่งแล้ว ใช้ดีด้วย เข้าหัว เข้าปาก ปลานิลไซส์ดีเลยอ่ะ ปลานิลมันไซส์ดีไซส์ที่ดีอ่ะ ดูดิ ปลานิลดูดิ อ้วนตับ ไซส์ใหญ่ด้วย ไปแล้วไปแล้ว เอาล่องมาอีกแล้วล่องมาอีกแล้ว ล่องมาเป็นฝูงเลย ปลานิลล่อง ไซส์ดีอยู่ โดนไหมเนี่ย โดนไม่ยิงไม่โดน โอ้ ไม่ดู ให้ดูไซส์ปลานิล ไซส์ใหญ่ๆโบ้ๆเลย ตัวใหญ่นะครับปลานิลโอ้โหชะโด ต้องมาเป็นฝูงเลย ลงมาเป็นฝูงเลยกันนะ โอ้โห ทันไหม สายยางเลย มีตัวใหญ่ด้วย โดนไหมน่ะ เอาโดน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  ไกลเกิน ทั้งไกลทั้งล่องลึก โดนหาง โดนหาง ไกลเกินม้วนจน <laughs> เกียดม้วนเลย โอ้โห วันนี้ ไกลเกิน อู้ ปันล่อง ล่องอยู่กลางๆไกลเกิน ไม่โดน เห็นดูขาวๆลางๆนะ แต่ไม่ค่อยชัด หันหลังให้ เห็นขาวๆ อู้มองไม่เห็นอ่ะ ไม่โดนมองไม่เห็นเลย โดนไหมเนี่ย เล็งตัวใหญ่ตรงกลาง ตัวที่อยู่ตรงกลางตัวใหญ่ น่าจะโดนนะ เอาโดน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 ยิงแล้วซ้ายยิง ถ้ามันดูเบาๆ <laughs> เล็งตัวใหญ่ มันเหมือนเอ้าหลุดโอ้ย หลุดซะงั้น โอ้ยตัวใหญ่ด้วย อืม อันนี้ใหญ่เลย ยิงเลยนะ ไกลเกิน นู่นนู่นนู่น มันจะมานี่ไหมวะ ไกลอยู่นะ ยิงไม่โดนเลยหมุนฟรีเลยนะเนี่ย เป็นฝูงเลยอ่ะ นี่เป็นฝูงอ่ะ มันต้องมีโดนสักตัวแล้ววะ เล็ง เล็งตัวใหญ่นู่นนู่นนู่น ต้องมีตัวสักตัวแล้ววะ ต้องมีตัวสักตัวแล้ววะมึง ไกลเกิน ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนด้วยโอ้โห หนักปลา เดี๋ยวมาดูผลงานกัน ผลงานครับพี่น้อง โคตรเยอะ โอ้โห ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย ผลงาน สุดยอด กับผลงานครับ วันนี้ไหนสองสี่หกแปดสิบสอง วันนี้สิบสองตัวจะโดตัวหนึ่ง แจ๋วพี่น้องแจ๋ว